เอาละครับคุณผู้ฟัง คุณสุปจีพาบุกต่อพาไทยเราจับมือกับพี่น้องสปปลาวแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เร่งเปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่ ห้า และรถไฟลาวจีน ดันการค้าหมื่นล้านเหรียญในขณะที่เขมรกำลังเจอกับวิกฤตหนักจากการทำตัวเอง งานนี้เขมรตกขบวนรถไฟทุนย้ายหนีกลับตายรังไทย แพ้ราบคาบเสียด่าน เสียเงิน เสียหน้า เอกชนเขมรอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไทยกินรวบ สงคราม supply chain เขมรกลายเป็นแค่ทางผ่าน
อ่าคุณสุภจีนี่ดันไทยลาวเต็มที่เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เรียกว่าเป็นการเปิดประตูทองให้เศรษฐกิจไทยของจริงเลยครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด คุณสุปจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีพาณิชย์หญิงแกร่งของเรา ได้เปิดโต๊ะประชุม เจ ที ซี ครั้งที่ แปด กับท่านมาลัยทองกรมสิทธิ์จากลาว บรรยากาศนี่ชื่นมื่นสุดๆ ครับ ไทยเรากำลังจะใช้ลาวเป็นบันไดก้าวข้ามไปหาจีนแบบเต็มตัว การประชุมเนี้ยเป็นการวางระบบโลจิสติกส์ใหม่ทั้งระบบ เชื่อมรถไฟ เชื่อมด่าน เชื่อมข้อมูล เพราะถ้าเราไม่จับมือลาวตอนนี้ สินค้าเราจะไปจีนลำบาก ยิ่งเขมรปิดด่านยิงกันแบบนี้ เส้นทางลาวคือเส้นเลือดใหญ่ที่เราเหลืออยู่ครับ คุณสุปจีเนี่ยมาเพื่อกู้ชีพการส่งออกไทยเลยครับ
แล้วอย่างเป้าค้าไทยลาวที่ตั้งไว้เกือบสี่แสนล้านล่ะคะ ไทยเราจะได้ประโยชน์ขนาดไหน
บอกเลยครับว่าตัวเลขเป้าการค้า หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สี่แสนล้านบาทในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยสิ่งที่ไทยจะได้จริง ๆ และจับต้องได้ที่สุด คือความมั่นคงทางพลังงาน และตลาดระบายสินค้าครับ คือไทยเราเนี่ยส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปไปลาวเยอะมาก และลาวก็ขายไฟฟ้ากลับมาให้เรา ทีนี้พอเราตั้งเป้าใหญ่ขนาดนี้ มันหมายความว่าเอกชนไทย ทั้งปตท ทั้งโรงไฟฟ้า จะมีงานทำยาวๆ ไม่ต้องกลัวตกงาน แถมสินค้าอุปโภคบริโภค ที่คนลาวชอบใช้ของไทยอยู่แล้ว ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะลาวรวยขึ้นจากการขายไฟและค่าผ่านทางรถไฟ เราได้เงินเข้ากระเป๋าเต็มๆครับ
win-win เลยนะคะ ทั้งไทยทั้งลาว
ใช่ครับ แล้วไหนจะมีสะพานมิตรภาพแห่งที่ ห้า ที่จะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ด้วย ซึ่งสะพานบึงกาฬบริคำไซนี่คือไฮไลท์เลยครับ สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้โลจิสติกส์รายใหญ่ และกลุ่มทุนส่งออกผลไม้รวยแน่ ๆ ครับ เพราะสะพานนี้มันเชื่อมต่อไปยังถนน อาร์ แปด ของลาว วิ่งตรงไปท่าเรือน้ำลึกที่เวียดนามได้เลย พวกรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนทุเรียน ขนมังคุดจะวิ่งกันสบาย ไม่ต้องไปแออัดที่มุกดาหาร เกษตรกรอาจจะได้อานิสงส์บ้าง ถ้าขายของได้เยอะขึ้น เจ้าของรถบรรทุกและชิปปิ้งนี่ได้ประโยชน์เต็มๆ งานนี้พี่น้องสิบล้อไทยยิ้มแก้มปริแน่นอนครับ
แล้วเรื่องรถไฟล่ะคะ จะทำให้ต้นทุนไทยลดจริงได้ขนาดไหน
โอ้โห เมื่อมีการเชื่อมโยงรถไฟลาวจีนเนี่ย เพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายรถ หรือลดขั้นตอนที่ด่านหนองคาย มันช่วยลดต้นทุนได้จริงมากครับ คือปกติสินค้าเราไปถึงลาว ต้องยกตู้ลง เปลี่ยนหัวลาก วุ่นวาย เสียเวลาเป็นวัน ค่าใช้จ่ายบานเบอะ พอเขาลดขั้นตอนตรงนี้ได้ ของก็วิ่งฉิวไปถึงจีนเร็วขึ้น ต้นทุนหายไปเยอะครับ ส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมแม้จะมีเก็บอยู่บ้าง แต่เทียบกับค่าน้ำมันรถบรรทุกที่ต้องวิ่งอ้อมเขา หรือความเสี่ยงที่ไปติดด่านเขมรตอนนี้ ยังไงทางรถไฟก็คุ้มกว่าเห็นๆครับ ผู้ส่งออกไทยนี่ได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ
อ่า
มาถึงเรื่องข้อมูลบ้างครับ อันนี้เด็ดมาก การที่ไทยกับลาวตกลงแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างละเอียด โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันเนี่ย มันทำให้ไทยเราได้อำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นมหาศาลกับเขมรครับ ตอนนี้เรากลัวว่าน้ำมันที่เราส่งไปลาว จะถูกแอบส่งต่อไปให้กองทัพเขมรใช้มายิงเรา พอลาวยอมเปิดเผยข้อมูลนำเข้าส่งออกให้เราดูหมดเปลือก ไทยก็เช็คได้เลยว่าน้ำมันหายไปไหน ถ้าลาวบริสุทธิ์ใจ เราก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขมรได้สมบูรณ์แบบ นี่คือเกมเหนือชั้นที่สุภจีวางไว้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วในเมื่อไทยกำลังใช้ลาวเป็นทางลัดสู่จีน แล้วบทบาทท่าเรือเส้นทางเดิมของไทยล่ะคะ
ท่าเรือแหลมฉบังของเราไม่ถูกทิ้งแน่นอนครับ แต่จะถูกยกระดับให้เทพขึ้นไปอีก ถ้าสินค้าจากจีนขนมาทางรถไฟลงมาที่ลาว เข้าไทย แล้วส่งออกทางเรือที่แหลมฉบังไปยุโรปหรืออเมริกา ไทยเราจะกลายเป็นทางผ่านทองคำทันทีเลยครับ ของเดิมเราแค่ส่งออกของตัวเอง แต่ต่อไปนี้เราจะกินค่าหัวคิวสินค้าจีนด้วย เส้นทางเดิมที่เป็นถนนอาจจะลดความสำคัญลงบ้าง แต่ท่าเรือกับรถไฟจะบูมสุดขีดครับ เรียกว่าได้สองเด้งเลย ทั้งขายของเอง ทั้งกินค่าตง
ชัดเจนค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีโครงการเกษตรปลอดเผาด้วย ไทยเราเนี่ยกำลังใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์เลยครับ อาจจะกีดกันสินค้าเกษตรราคาถูกจากเพื่อนบ้านได้เลย ถ้าลาวหรือเขมรยังเผาไร่ข้าวโพดอยู่ ไทยเราก็มีสิทธิ์ไม่ซื้อ เพราะถือว่าผิดกติกาโลก สุดท้ายเกษตรกรไทยกับนายทุนใหญ่ของไทยที่มีเครื่องมือทันสมัยก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆครับ คู่แข่งตายเรียบเพราะปรับตัวไม่ทัน
อือหือ แล้วถ้าทางรถไฟลาวจีนกลายเป็นเส้นเลือดหลัก สินค้าไทยจะวิ่งฉิวขึ้น แต่ความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพาเส้นทางเดียวจะหนักขึ้นด้วยเปล่าไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นดาบสองคมอยู่ครับ ถ้าวันดีคืนดี จีนปิดด่าน หรือรางรถไฟพัง สินค้าไทยตายสนิทเลยครับ ยิ่งตอนนี้ด่านเขมรปิดตายเพราะสงคราม เรายิ่งต้องหันไปหาลาวหนักเข้าไปอีก ความเสี่ยงมันก็พุ่ง เรื่องนี้รัฐบาลก็ต้องหาทางหนีทีไล่ไว้บ้างนั่นแหละครับ ไม่ใช่เทไปทางเดียวหมด
เห็นด้วยเลยค่ะ
ตอนนี้ไทยเราเนี่ยก็เกาะหลังลาวอยู่ครับ ลาวเขาประกาศตัวเป็นแลนด์ลิงก์เป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อ ไทยเราก็ไม่ไปแข่งเป็นศูนย์กลางตรงนั้น แต่เราใช้ลาวเป็นทางผ่านเพื่อส่งสินค้าเราไปจีน เราให้ลาวลงทุนสร้างรางโดยการกู้เงินจีนมา แล้วเราก็แค่ส่งของไปใช้บริการ ลาวได้หน้าขายค่าธรรมเนียม แต่ไทยก็ได้โกยเงินเข้ากระเป๋าจากการส่งออก
ค่ะ
แล้วความร่วมมือครั้งที่ แปด นี้เนี่ยไทยเราวางหมากในระยะยาวเลยครับ การที่ไทยคุยเรื่องเชื่อมโยงข้อมูล ดันยอดค้าหมื่นล้าน และจับมือเรื่องเกษตรปลอดเผา มันคือการปูรากฐานให้ไทยเป็นพี่ใหญ่คุมลุ่มน้ำโขงเบ็ดเสร็จในระยะยาว เรากำลังจัดระเบียบให้ลาวเดินตามเกมเราเพื่อล้อมกรอบเขมรที่กำลังแตกแถว นี่ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการวางยุทธศาสตร์ยึดพื้นที่เศรษฐกิจในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเลยทีเดียวครับ
อือหือ แล้วถ้าสะพานแห่งที่ ห้า และรถไฟลาวจีนทำงานพร้อมกันเนี่ยเขมรจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
บอกได้คำเดียวว่าเจ๋งยับครับ จากเดิมที่สินค้าจากภาคตะวันออกของไทยอาจจะผ่านเขมรไปเวียดนามบ้าง แต่พอสะพาน ห้า เปิด บวกกับรถไฟลาวจีนที่วิ่งฉิว ใครจะอยากไปทางเขมรล่ะครับ ทางนั้นถนนก็แย่ แถมตอนนี้มีระเบิดลงตูมตาม เขมรจะเสียโอกาสเป็นทางผ่าน กลายเป็นแค่ทางตันที่ไม่มีใครอยากเฉียดเข้าไปใกล้ เงินค่าผ่านทางที่เคยฝันว่าจะได้ก็จะหายวับไปกับตา
แล้วเรื่องการลงทุนล่ะคะ เส้นทางไทยลาวจีนที่เร็วขึ้น จะดูดการลงทุนที่เคยเล็งเขมรให้ไหลกลับไทยแล้วด้วยหรือเปล่า
แน่นอนครับ นักลงทุนจีนหรือญี่ปุ่นที่เคยคิดจะไปตั้งโรงงานในเขมรเพราะค่าแรงถูก ตอนนี้เขาเบรกตัวโก่งกันหมดแล้วครับ เขาเห็นแล้วว่าขนส่งผ่านลาวเข้าไทยสะดวกกว่า ปลอดภัยกว่า
สะพานก็ใหม่ รถไฟก็ไวมาตั้งโรงงานในอีสาน ส่งออกไปจีนง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปเสี่ยงกระสุนปืนหรือเจอปิดด่านที่เขมรด้วย
แหม่มองไปข้างไหนก็แพ้นะคะเขมร
ใช่เลยครับโลจิสติกส์ก็สู้ไทยลาวไม่ได้อยู่แล้ว รถไฟความเร็วสูงก็ไม่มี มีแต่คลองฟูนันที่ยังขุดไม่เสร็จแถมยังมาแพ้ภัยตัวเองเรื่องความเชื่อมั่นอีก นักลงทุนเขาต้องการความสงบ ไม่ใช่ความสะใจ พอไทยจับมือลาวแน่นปึ๊กภาพมันชัดเลยว่าทีมนี้ work ส่วนเขมรคือตัวปัญหา
เรื่องข้อมูลการค้าที่ไทยทำกับลาวจะกระทบเขมรแค่ไหนคะ
เขมรนี่โดนบีบแน่ ๆ ครับ พอไทยกับลาวเชื่อมข้อมูลกันปุ๊บ เราจะรู้ทันทีว่าสินค้าตัวไหนมาจากไหน ถ้าเขมรแอบเนียนเอาสินค้าตัวเองมาสวมสิทธิ์ส่งผ่านลาวเข้าไทย หรือส่งไปจีนไทยรู้ทันทีครับ แล้วเราก็จะงัดกฎเหล็กกฎถิ่นกำเนิดสินค้ามาเล่นงานว่าอันนี้ของเขมรไม่ให้สิทธิพิเศษนะเขมรจะส่งออกยากขึ้นเป็นทวีคูณ จะแอบมุดรั้วมาก็ไม่ได้แล้ว เพราะเรามีข้อมูลยันกันอยู่กับลาว เรียกว่าปิดประตูตีแมวเลยครับงานนี้
กลายเป็นว่าเขมรก็เสียรายได้สินะคะ ถ้าสินค้าไทยไปจีนผ่านลาวมากขึ้น
เสียทุกเม็ดก็ว่าได้ครับ ปกติถ้าสินค้าวิ่งผ่านเขมรเขาจะได้ค่าวีซ่ารถบรรทุก ค่าเช่าโกดังพักของ ค่าจ้างแรงงานยกของ ค่าข้าวที่คนขับรถบรรทุกต้องกิน พอรถเปลี่ยนทิศไปวิ่งเส้นหนองคายเวียงจันทร์หมด ด่านปอยเป็ด หรือด่านคลองลึกเงียบเป็นป่าช้าเลยครับ ร้านค้าเจ๊ง โกดังร้าง คนงานตกงานระนาว รายได้ที่เคยหมุนเวียนวันละหลายร้อยล้านบาท หายวับไปเข้ากระเป๋าพี่น้องลาวและไทยแทน นี่คือความเสียหายที่เห็นชัดๆคาตาเลยครับ
อือหือ
การที่คุณสุปจีดันเอกชนไทยให้แข็งเนี่ยเขมรก็จะอ่อนแรงอย่างมากเลยครับ เอกชนไทยมีรัฐบาลหนุนหลัง ค่อยเปิดทาง มีรถไฟ มีสะพาน แต่เอกชนเขมรตอนนี้เหมือนโดนลอยแพ วัตถุดิบนำเข้าจากไทยก็ไม่ได้เพราะด่านปิด จะส่งออกไปจีนก็ไม่มีเส้นทางสะดวก ต้นทุนพุ่งกระฉูด โรงงานเย็บผ้าในพนมเปญตอนนี้โอดครวญกันระงมครับ มันคือการตัดตอนทางอ้อมที่ไทยทำโดยไม่ต้องออกแรงเองเลยครับ
ไทยเรานี่ได้สองเด้ง แต่เขมรโดนทิ้งไว้ข้างหลังแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ไทยกับลาวนี่win-win แล้วไทยก็ได้สองทาง คือได้ทางผ่านไปจีน และได้ขายของให้ลาวเพิ่ม ส่วนลาวก็ได้ค่าผ่านทาง แต่เขมรโดนทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่เห็นฝุ่น สุดท้ายเขมรก็อาจจะกลายเป็นแค่ประเทศชายขอบที่ไม่มีใครสนใจก็เป็นได้ครับ
แล้วพี่ใหญ่อย่างจีนล่ะคะ
นี่แหละครับจุดตายเขมร จีนเขาเป็นพ่อค้าเขามองผลประโยชน์เป็นหลัก พอเห็นว่าเส้นทางไทยลาวมัน work ขนของได้จริง จีนก็จะเทใจและเทเงินมาทางนี้เขมรที่เคยเป็นลูกรัก แต่ตอนนี้มีปัญหาเยอะ สร้างแต่เรื่องจีนอาจจะเริ่มเมินครับอำนาจต่อรองของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตจะลดฮวบเลยเขมรก็จะถูกลอยแพแม้แต่ลูกพี่ใหญ่ก็ไม่อยากอุ้มครับ
อ่า
ต้องบอกเลยครับว่าในสงคราม supply chain ลุ่มน้ำโขงเนี่ยไทยลาวกำลังจับมือเป็นทีมเดียวกันเขมรก็อาจจะถูกดันให้เป็นแค่ปลายทางเล็กๆครับในแผนที่โลจิสติกมาเส้นทางหลักคือจีน ลาว ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์มันเป็นเส้นดิ่งที่ทรงพลังมาก ส่วนเขมรอยู่ด้านข้างเขมรจะกลายเป็นแค่ติ่ง หรือซอยตันเล็กๆ สินค้าวิ่งผ่านไปได้สบายๆเขมรจะหลุดออกจากวงโคจรการค้าโลก กลายเป็นแค่ตลาดผู้บริโภคเล็ก ๆ ที่ต้องรอซื้อของเหลือจากไทยครับ
แบบนี้เท่ากับว่า
เขมรกำลังจะกลายเป็นแผ่นดินตาบอดได้เลยหรือเปล่าคะ ทางบกก็ตัน ทางน้ำก็ยังไม่เสร็จ
ใช่เลยครับ เรียกได้ว่ามืดแปดด้านเลย กัมพูชากำลังจะบอดสนิทด้วยน้ำมือตัวเอง คือแผ่นดินตาบอดหรือ landlocked เนี่ย ปกติเขาใช้เรียกประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลอย่างลาวครับ แต่ตอนนี้โลกมันกลับตาลปัตรครับ ลาวที่เคยตาบอดกำลังกลายเป็น land link หรือจุดเชื่อมต่อทองคำเพราะมีรถไฟจีนแต่กัมพูชาที่มีทะเลมีท่าเรือ กลับกำลังทำตัวเองให้เป็นแผ่นดินตาบอดทางเศรษฐกิจไปซะอย่างนั้น
โห มีทะเลแต่เหมือนไม่มี มันเพราะอะไรกันคะ
ทำตัวเองล้วนๆครับเหตุผลที่หลักๆ ข้อแรกก็คือเขาตัดท่อหายใจตัวเองก่อนเวลาอันควร ด้วยการพยายามจะสร้างคลองฟูนันเตโชครับเพื่อจะออกทะเลเองโดยไม่ต้องพึ่งเวียดนาม ซึ่งโปรเจกต์นี้ฮุนเซนเนี่ยคุยโหวไว้เยอะว่าจะเสร็จปี สองพันยี่สิบแปด แต่ความจริงวันนี้คือคลองยังขุดไม่เสร็จ เงินทุนจากจีนก็เริ่มมีปัญหาล่าช้า แต่เขมรก็ดันมาเปิดศึกกับไทยปิดด่านปิดพรมแดนซะก่อนกลายเป็นว่าตอนนี้โรงงานเสื้อผ้าโรงงานแปรรูปในเขมรที่ต้องใช้วัตถุดิบจากไทยไปไม่รอดครับเพราะของเข้าไม่ได้
เห็นภาพเลยค่ะ ทุบหม้อข้าวตัวเองแท้
เหตุผลอีกข้อก็คือ โลกเขามีทางด่วนใหม่กันแล้ว เขาก็เลยลืมทางเก่าๆ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะขนของจากจีนลงมาอาเซียน หรือจากไทยไปเวียดนามเขมรคือทางผ่านที่สำคัญครับ เรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้เลย แต่พอมีรถไฟลาวจีน และสะพานมิตรภาพแห่งที่ ห้า ที่บึงกาฬเส้นทางขนส่งสินค้ามันย้ายขึ้นไปข้างบนหมดเลยครับ ทุเรียนไทย ยางพารา ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ วิ่งจากหนองคายทะลุจีนหรือออกเวียดนามทางลาวได้เลย ไม่ต้องผ่านกัมพูชาให้เสียเวลา ไม่ต้องมาเสี่ยงโดนระเบิดหรือโดนรีดไถตามด่าน กัมพูชาเลยกลายเป็นพื้นที่ตกสำรวจ เหมือนโดนตัดออกจากแผนที่โลกไปเลยครับ
อ่า
ข้อสุดท้ายคือความเชื่อมั่นที่กู่ไม่กลับครับ นักลงทุนเขาไม่ได้กลัวแค่สงคราม แต่เขากลัวความไม่แน่นอนด้วย ซึ่งวันนี้เขมรแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมจะเอาเรื่องการเมืองมาพังเศรษฐกิจได้ทุกเมื่อ แถมสะพานสำคัญสำคัญอย่างสะพานโอโรจิก็โดนถล่มขาดไปแล้ว การซ่อมมันใช้เวลาครับ แต่ความเชื่อใจซ่อมนานกว่านั้น ตอนนี้ทุนจีน ทุนไทยหรือทุนฝรั่งเขาขนเงินหนีไปลงที่ลาว ลงที่เวียดนาม หรือกลับมาไทยหมดแล้วครับ ต่อให้วันพรุ่งนี้เขมรประกาศหยุดยิง เปิดด่าน แต่โรงงานที่ย้ายออกไปแล้ว เขาไม่ย้ายกลับมาง่ายๆหรอกครับ นี่แหละครับคือความหมายของแผ่นดินตาบอดของจริง คือมองไม่เห็นอนาคตและไม่มีใครอยากจะมอง
เขมรเดินหมากผิดตาเดียวล้มทั้งกระดานเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ งานนี้ต้องบอกว่าไทยเราแค่นั่งเฉยๆ รักษาผลประโยชน์ของเราพัฒนารถไฟของเราไปเขมรก็แพ้ภัยตัวเองแหละครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ